สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นบน แบบสองตัวที่สองสูตรนะครับซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งอันนี้ที่เห็นก็จะเป็น ผลคำนวณที่ทำได้นะครับในงวดที่สิบสามนะครับที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรเลขเด่นสองตัวนะครับ สูตรนี้เด่นสองตัวครับ ได้สี่กับเก้าครับส่วน สูตรแบบคู่คี่นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นแบบสองตัวเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบคู่คี่เลยนะครับสองตัวเดินดีนะครับงวดที่สิบสี่ครับสูตรนี้เด่นหนึ่งกับสามนะครับ ก็เน้นไปที่เลขสามนะครับ เห็นไหมครับ เด่นหนึ่งกับสาม เลขที่ออกคือแปด สี่สามครับเลขออกแปดสี่สาม เลขที่ติดมาคือเลขสามครับ มาที่หลักหน่วยครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมา คำนวณให้ดูกันสองสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับที่ยังเข้าอยู่นะครับ สูตรที่ได้สี่กับเก้าสูตรนี้เข้ามาสิบสามงวดติดนะครับ งวดที่สิบสามครับได้สี่กับเก้าครับออกแปด สี่สามนะครับ สูตรหลักสิบบนที่ผมให้ไปนะครับ ได้สามกับแปดนะครับสูตรนี้หลุดไปที่หลักหน่วยนะครับ หลุดไปที่หลักหลักหน่วยเนาะก็มาสองตัวนะสามกับแปดนะครับดินหลักสิบนะครับ ก็ต้องขอไปด้วยนะครับสูตรนี้หลักสิบหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันเนาะพร้อมกับสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่กับสูตรเก่านะครับ สูตรเด่นสูตรนี้ครับเลขที่มาคือเลขสี่เข้าที่หลักสิบนะครับ ซึ่งงวดก่อนหน้านั้นนะครับ สูตร เด่นสูตรนี้นะครับ งวดที่ออกสอง สอง หนึ่งงวดที่สิบสองได้สองกับเจ็ดเลขที่มาคือเลขสองเข้าที่ร้อยสิบนะครับ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องนะครับสิบสามงวดติดนะครับ วันเดียวจะเป็นงวดที่สิบสี่ครับก่อนจะไปดูงวดที่สิบสี่อ่าเรามาดูที่มาที่ไปสำหรับสูตรนี้ครับ สถิติสูตรนี้ครับงวดที่สูตรเริ่มเดินครับงวดที่ออกห้าเก้าสาม ในงวดแรกครับได้เก้ากับสี่ครับออกห้าเก้าสาม งวดที่สองครับได้ห้ากับศูนย์ นะครับออกห้าศูนย์สี่ครับ งวดที่สามครับได้แปดกับสาม ออกห้าศูนย์สามครับ งวดที่สี่ครับได้หกกับหนึ่งออกสามสามหก งวดที่ห้าครับได้ห้ากับศูนย์ออกศูนย์สี่หนึ่ง งวดที่หกครับได้หกกับหนึ่ง เลขที่ออกคือแปดหกเจ็ด งวดที่เจ็ดครับได้ศูนย์กับห้าออกหกศูนย์หกงวดที่แปดครับได้สองกับเจ็ด เลขที่ออกคือสอง สอง แปด หก สอง งวดที่เก้าครับได้ศูนย์กับห้าครับ ออกหกหกห้าครับงวดที่สิบครับได้หกกับหนึ่ง เลขที่ออกคือเก้าหกสองงวดที่สิบเอ็ดครับได้ศูนย์กับห้าครับ ในงวดที่สิบเอ็ดออกศูนย์สี่สี่นะครับงวดที่สองได้สองกับเจ็ดออกสองสองหนึ่งงวดที่สิบสามครับได้สี่กับเก้าครับ เลขที่ออกคือแปดสี่สาม นะครับ สูตรนี้มาที่หลักสิบนะครับ อ่าซึ่งในงวดที่แล้วครับชุดชุดสามตัวตรงนะครับ แปดชุดนะครับจะมีสองสูตรด้วยกันนะครับสองสูตรชนที่สี่ชุดนี้นะครับ นี่ครับชนที่สี่ ชุดนี้นะครับ เลขที่ออกคือ แปดสี่สามก็พลาดไปตัวเดียวเนาะ นี่ครับผมควรเน้นมาที่ สี่ชุดนี้นะครับเพราะว่าชนสองสูตรนะครับสูตรนี้ได้เจ็ดสามสี่ นะครับ ซึ่งสูตรนี้เข้าตัวกลับนะครับก็เข้าที่ชุดสองตัวแต่มาตัวกลับเนาะ หลักสิบได้สองกับสามหลักหน่วยได้สี่กับห้าครับสูตรที่ผิดคือสูตรหลักร้อยครับ หลักร้อยผมเน้นมาที่เลขเจ็ดนะครับเพราะว่ามีสูตรหลักร้อยนะที่ได้เจ็ดกับแปด นะครับหลักร้อยสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดสูตรหลักร้อยสูตรนี้ครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ติดตามกันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดแนวทางนะครับ ก็กด กระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นี่คือสูตรในงวดเลี้ยวนะครับ ที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับก็จะ ก็จะเป็นสองสูตรนะครับชนที่สี่ชุดนี้นะครับ แต่ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูในคลิปนี้จะเป็นสูตรเลขดินนะครับดิน สูตรนี้นะครับสี่กับเก้านะครับ วิธีคิดนะสูตร ดินสูตรนี้นะครับแบบสองตัวเดินดีนะครับ สูตรนี้นะครับเข้ามาสิบสามงวดติดนะครับก็เป็นสูตรที่ ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ท่านที่เข้าใหม่ครับมาคำนวณนะ เทียบดูกันว่าสูตรนี้เดินมาสิบสามงวดจริงไหมนะครับ งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดเดียวห้าเก้าสามนะครับผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่ในงวดแรกนะที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สูตรนี้วิธีคิดก็หลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยบนนะบวกกันสองครั้งครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะเพิ่มไปห้าแต้มเป็นสี่ นะครับ ออกห้าเก้าสาม นะครับ งวดที่สองครับ นำเลขของงวดนี้ครับมาตั้งคำนวณดูครับ เก้าบวกหก ได้สิบห้า บวกเพิ่มไปห้าแต้มเป็นศูนย์ ออกห้าศูนย์สี่ นะครับ จะมีบางงวดมาที่ถึงสองตัวเลยนะครับ งวดที่สามครับศูนย์นี้ได้แปดกับสามครับออกห้าศูนย์สาม นะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปดบวกไปห้าแต้ม เป็นสาม แปดกับสามออกห้าศูนย์สาม งวดต่อมาครับงวดที่สี่นะครับมาคำนวณเทียบดูครับ หลักหน่วยบวกกันสองครั้งนะครับหลักสิบ ศูนย์บวกหกเป็นหก นับไปห้าแต้ม เลขที่ออกคือสาม สาม หกครับ งวดที่ห้าครับศูนย์นี้ได้ห้ากับศูนย์ในงวดที่ห้าศูนย์ อ่าออกศูนย์ สี่ หนึ่งครับ เรามาคำนวณเทียบดูครับ สามบวกสองได้ห้านับไปห้าแต้มครับ เป็นศูนย์ งวดที่หกครับศูนย์นี้ได้หกกับหนึ่งนะครับงวดที่หกออกแปด หก เจ็ดนะครับ สี่บวกสองได้หกครับนับไปห้าเป็นหนึ่ง งวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดศูนย์นี้ได้ศูนย์กับห้าครับออกหกศูนย์หกนะครับท่านผู้ชมมาคำนวณดูกันครับ หลักสิบบนหลักหน่วยครับ หก บวกสี่ครับ เป็นศูนย์นับไปห้าแต้มครับได้ศูนย์กับห้า นะครับในวันนั้นออก หกศูนย์หก นะครับ ต่อมาครับงวดที่แปดนะครับศูนย์นี้ได้สองกับเจ็ดครับในงวดที่แปด ออกหกหกสองนะครับ ศูนย์บวกสองเป็นสองนับไป ห้าแต้มเป็นเจ็ด งวดที่แปดเลขที่ออกคือหกหกสองครับ ต่อมานะครับงวดที่เก้านะครับศูนย์นี้ได้ศูนย์กับห้าครับ เลขที่ออกในงวดที่เก้าคือหกหกห้าครับ เราก็นำเลขที่ออกในงวดนี้ครับมาตั้งคำนวณดูครับ หกบวกสี่เป็นศูนย์นับไปห้าแต้มครับก็จะได้ศูนย์กับห้า งวดที่เก้านะครับออกหกหกห้าครับ งวดต่อมาครับหกบวกศูนย์เป็นหกนับไปห้าแต้มเป็นหนึ่ง ถ้าจะหกหกห้าครับงวด ที่สิบออกเก้าหกสอง นะครับ ว่าต่อมานะครับนำเลขที่ออกใน วันนี้ครับมาตั้งคำนวณ เทียบดูครับหกบวกสี่ เป็นศูนย์ บวกไปห้าแต้ม เด่นที่ศูนย์กับห้า วันนั้นออกศูนย์ สี่ สี่ครับ ต่อมานะครับ สี่บวกแปด สิบสองลบไปห้าแต้มเป็นเจ็ด วันที่สิบสองครับได้สองกับเจ็ด ในวันที่สิบสองออกสอง สอง หนึ่งครับ ต่อมางวดที่สิบสามที่ผ่านมาครับ ศูนย์นี้เด่นสี่กับเก้านะครับเลขที่ออกในงวดที่สิบสาม แปด สี่ สาม ท่านผู้ชมมาคำนวณเทียบดูครับสองบวกสอง เป็นสี่บวกเพิ่มมีห้าแต้มเป็นเก้าถูกไหมครับ เลขที่ออกคือแปด สี่ สามครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบสี่นะครับ เราก็นำ ผลสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ครับมาตั้งคำนวณได้เลยครับ อ่าสี่บวกหก เป็นศูนย์ครับมันเพิ่มมีห้า บวกเพิ่มมีห้าแต้มครับเป็นห้าครับ วันนี้ครับเลขเด่นบนนะถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้นะครับเด่นที่ศูนย์กับห้าครับ สูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะครับที่ ยังเข้าอยู่นะครับก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ วันนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะครับ วันที่สิบสี่งวดนี้ครับเด่นศูนย์กับห้าครับ เด่นที่ศูนย์กับห้านะครับสองงวดนี้มาที่หลักสิบนะครับสองงวดนี้นะครับ ก็นำไป พิจารณาดูนะครับสำหรับเลขเด่นนะสองตัวที่ได้จากสูตรเดิมอีสูตรนี้นะส่วนอีสูนะครับได้หนึ่งกับหนึ่งกับสาม อีสูจะเป็นแบบคู่คี่นะครับสูตรนี้นะครับ มาดูกันครับ สูตรนี้ยังเข้าอยู่นะครับยังติดมาอยู่หนึ่งตัวเข้าที่หลักหน่วยครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักแสนบวกกันสองครั้งครับบนหลักร้อยหลักสิบครับบนสิบแรง บนหลักสิบครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยอ่าหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บนเลขคงที่ที่สาม นะครับท่านผู้ชมมาบวกกันดูครับสองบวกแปดเป็นสิบบวกสี่สิบสี่บวกยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบแปดสามเอ็ดวันนี้ก็ได้เลขเด่นหนึ่งกับสามเป็นเลขคี่นะครับ ฉะนั้น สามตัวบนนะงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับคาดว่าน่าจะมีเลขคี่ติดหนึ่งตัวนะครับถ้าเราชี้ตามสูตร เด่นสองตัวน่าจะเป็นแบบคู่คี่นะครับวันนี้ได้หนึ่งกับสาม นะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็เลือกตาม สูตรใดสูตรหนึ่งที่ มั่นใจนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือแนวทางนะครับ สองสูตรวันนี้ไม่ชนนะครับ สามารถที่นำไปจับคู่เด่นก็ได้นะครับ วันนี้เป็นงวดที่สิบสี่ครับสำหรับสูตรเลขเด่นสูตรนี้นะครับเข้ามาสิบสามงวดติดนะครับ วันนี้ครับเด่นศูนย์กับห้าครับ เลขเด่นบนวันนี้ครับศูนย์กับห้านะครับ นี่คือแนวทาง งวดวันที่สิบหกธันวาครับ ยังมีอีกหลายสูตรนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นข้อมูลนะครับเลขเด่นบนนะครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้นะครับ สองสูตรในงวดนี้ไม่ชนครับ งวดที่แล้วก็ไม่ชนนะครับก็มาทั้งสองสูตรนะครับถ้าเราเทียบกันแบบนี้นะครับ สูตรนี้นะครับแบบคู่คี่งวดที่สิบห้างวดนี้ครับ เด่นหนึ่งกับสาม เป็นตัวเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ